สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Chitchat กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Chitchat ที่ทำค้างไว้คราวที่แล้วขึ้นมาเลยครับ เปิดที่ .xc workspace นะครับ ผมขอเปลี่ยนตัว target ผมเป็น device จริงก่อนไปที่นิทิศ เพราะว่ามันต้องใช้ device จริงนะครับ ไม่งั้นจะมันจะไม่เห็นภาพ วันนี้เราจะทำตัวปุ่ม save ตัวนี้นะครับ ที่เวลากด save แล้วปุ๊บเนี่ย ให้เอาภาพจากใน image ตัวนี้ save ไปที่ Firebase Firebase Storage นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปไปที่ Setup Profile วี ซี เราก่อน แล้วก็ไปสร้าง Action ปุ่ม Save ตัวนั้นก่อนนะครับ เอาทำไว้ข้างหลังฟังก์ชันสุดท้าย ฟังก์ชัน Capture เนี่ยที่เราทำไว้คราวที่แล้วก็ได้ครับ ก่อนหน้า did receive memory warning แล้วก็เขียนเลยครับ at ib action นะครับ ฟังตั้งชื่อว่า save click มี ed ด้วยนะครับ แล้วก็ underline ตัวนี้ sender colon any ได้ละนะครับ เราก็ไปที่ main storyboard เพื่อเชื่อมตัว action ตัวนี้ กดไปที่ตัว setup profile วี ซี นะครับ มาทางด้านซ้ายตัวนี้เห็นไหมครับ คลิกขวาตรง setup profile เราจะเห็นใน receive action เนี่ยจะเห็น save click ตัวนี้นะครับ ลากมาหาปุ่ม save แล้วก็เลือกเป็น touch up inside เสร็จละกลับไปที่ setup profile vc swift อีกทีหนึ่ง <coughs> ก็เขียนเลยครับ เช็คไว้ก่อนนะครับว่ามันต้องมีภาพอยู่ถึงจะเซฟก็ if capture image dot image นะครับ ตัว preview ของเราครับ ต้องไม่เท่ากับ nil นะคือต้องมีภาพอยู่ และ display name text field text ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องใส่ชื่อเข้าไปเห็นไหมครับ ชื่อที่ต้องการให้เห็นเนี่ย ถ้าไม่ใส่เนี่ยเราก็ไม่ยอมให้อัปโหลดเข้าไปนะต้องอไม่เท่ากับค่าว่างๆถึงจะทำงานนะครับ เอลไว้เลยกันลืม คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ไว้ไม่ครบตามเงื่อนไขนี้ เราก็ไปเรียก constant dot เปิดปิดวงเล็บนะครับ dot show alert นะครับ title ก็อาจจะเป็นบอกว่า error ให้ user รู้นะครับ message ก็เป็นอะไรก็ได้ ใส่รูปและระบุชื่อให้ครบ พอละอันนี้ก็เป็น new เอ้ย self <coughs> เรียบร้อยนะครับ ส่วนในนี้ถ้าเกิดว่าเขาใส่ชื่อมาแล้ว แล้วมีรูปแล้วนะครับ เราก็เอา ยู ไอ ดี ออกมา คือเราสามารถออกแบบ database ยังไงก็ได้ นี่ผมจะออกแบบอีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับ แล้วก็เอา let ยู ไอ ดี นะครับ เอา unique ไอ ดี ของแต่ละ user ที่ล็อกอินออกมานะก็ unique ไอ ดี เป็น fer auth ไม่มีต้องในนี้ก่อนนะครับ เข้าไปข้างบนก่อน ไป import ก่อน import Firebase นะครับ แล้วก็ import Firebase database import Firebase storage เอามาให้หมดเลย ทีเดียวแล้วกลับไปที่ตัวโปรแกรมตัวนั้นต่อนะครับ ที่เราเขียนไว้ fer auth dot dot auth นะครับ dot current user เนี่ยครับเราก็เอา current user ออกมา dot ยู ไอ ดี ก็คือเป็น unique ไอ ดี มันจะเป็นของใครของมันนะครับ ไม่ซ้ำกัน <coughs> คนที่ล็อกอินเข้ามา พอเราได้ unique ไอ ดี แล้วเนี่ย เราก็ if let เอาแปลง image ให้เป็นให้เป็น data นะครับ กันพลาดไว้หน่อยก็เลยใช้ if let user image data เท่ากับ U I image JPEG representation ตัวนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ส่งตัว capture image dot image เข้าไปนะ compress quality เนี่ยเอาสัก ศูนย์จุดห้า ครึ่งหนึ่ง ใครจะใส่เท่าไหร่ก็ใส่นะครับ ถ้าเกิด compress น้อยก็ไฟล์ใหญ่ compress มากก็ไฟล์เล็ก แต่ก็ไม่ชัดอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ผมก็ใส่กลางๆ ศูนย์จุดห้า พอ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ เป็น let photo name ตั้งชื่อว่า photo name เท่ากับ ก็ตั้งชื่อจากตัว unique ไอ ดี เลย เพราะมันไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ profile เนี่ยคือรูปใครรูปมันมีอันเดียวก็พอ <coughs> ผมก็เลยใช้ unique ไอ ดี ยู ไอ ดี นะครับ ใส่เครื่องหมายตกใจไว้ด้วย มันจะได้มีค่าแน่นอน ไม่มี optional นะครับ .jpg เป็น JPEG แล้วก็ let ให้ storage ref นะครับ storage reference เนี่ยเท่ากับ user image user image storage reference ตัวนี้เราไปเขียนเหมือนกับคราวที่แล้วครับ เราจะไปเขียนเป็นฟังก์ชันไว้ก่อนนะครับ ต้องต้องรู้ main storage เป็นอะไรก่อนนะจริงๆ เขียนไว้ในตัว constant ก็ได้ทีเดียวจะได้เรียกใช้ได้ แต่ว่าเนื่องจากผมแยกไฟล์กัน เพราะว่าเผื่อใครอยากจะใช้แยกกันต่างหากนะครับ ก็จะเขียนให้ดูใหม่นะครับ จะได้เป็นความทวนความทรงจำด้วยนะเขียนข้างล่างนี่เลยนะครับ ง่ายดี ก็ไปตั้งฟังก์ชัน ผมขอคอมเมนต์ตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็ข้างล่างมาเลยครับ ก็เป็น var main storage ref นะครับ แล้วก็ return เป็น fer storage reference นะตัวนี้ก็จะเอาตัว main ออกมาก่อนก็คือ return fer storage นะครับ dot storage dot reference for U R L ตัวนี้นะครับ ของใครของมันอันนี้ก็ไปที่เข้าไปที่ Safari นะครับ ถ้าจำไม่ได้ แล้วก็ไปที่ Firebase google com go to console นะครับ ไปที่โปรเจกต์เราก็คือ Chitchat แล้วก็ไปที่ storage จำได้ใช่ไหมครับ แล้วค่าตรงนี้เห็นไหมครับ copy ออกมา ของใครของมันนะครับ อย่าเอาของผมมา เนี่ยเป็น Chitchat ขีดเก้าเจ็ดสามเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คลิกขวา copy แล้วก็เอามาวางตรงนี้อยู่ไหนละนี่ครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนูก่อนนะครับ แล้วก็ paste นี่ครับได้ละ return ตัวนี้ พอได้ตัว main เสร็จปุ๊บ เราก็ตั้งชื่อว่าอยากได้โฟลเดอร์ไหนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า var user image storage ref นะครับ return เป็น fer storage reference เหมือนกันนะแล้วก็ return ครับไปเรียกใช้ฟังก์ชัน main storage ref ก่อนนะครับ เพื่อเอาตัว main ออกมาก่อน แล้วก็ dot child แล้วก็ตั้งชื่อเอาตรงนี้ ผมเอาเป็น user image เลยอันนี้นะครับใส่ไว้ใน user image เป็นอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ ใครจะตั้งชื่อยังไงก็แล้วแต่จะใส่เป็นค่าคงที่ไว้ก็ได้นะครับ นี่ผม fix อย่างนี้ไปเลย เข้าใจง่ายดีไปประยุกต์กันเอาเองนะครับพอได้ สอง อันนี้ละก็กลับไปที่ฟังก์ชันเรา เราก็ให้นะครับ let storage ref เท่ากับ user image storage ref เห็นไหมครับ เรียกใช้ฟังก์ชันนี้แหละ จะสร้างโฟลเดอร์อ้างอิงโฟลเดอร์ user image ตัวนี้นะครับ dot child ก็เซฟตัว photo name เข้าไปที่เราทำชื่อไปแล้วเห็นไหมครับ dot jpg เข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็รันฟังก์ชันนี้นะครับ เพื่ออัปโหลดไฟล์เข้าไปที่ storage Firebase storage ก็ใช้ storage ref นะครับ put dot put put ตัวนี้เข้าไปเห็นไหมครับ data แล้วก็มี completion ด้วยนะครับ ว่าเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เช็ค error ได้ตัวเลือกอันนี้ ส่ง user image data เข้าไปนี่เห็นไหมครับ ที่เรา if let ไว้ตัวนี้ meta data ก็ใส่ nil นะครับ completion ก็ double click นะแล้วก็ตั้งชื่อตัวแปรตัวนี้ เอาคล้ายๆมันเลยก็ได้ครับ ก็เป็น fer storage metadata นะ error ก็ตั้งชื่อเป็น error นะครับ in code ก็ลบออก <coughs> เขียนโค้ดเลยนะครับ เช็คว่ามี error ไหม เขาบอก if error ไม่เท่ากับ nil ก็คือมี error มี error ปุ๊บ เราก็จะรายงาน error ก็ if let ตั้งชื่อตัวแปร error message เท่ากับเขียนอะไรก็เขียนนะครับ ผมก็เขียนเป็น error uploading error while uploading อะไรพอแล้วเขียนสั้นๆพอนะครับ photo ก็ให้ user รู้ก็ส่ง error localize description เข้าไป นะ print ไว้ใน debug เอาไว้ให้เราดูได้ด้วย print error message นะครับ แล้วก็ให้ user ดูก็เรียกฟังก์ชัน constant นะครับ dot show alert จะได้เห็นชัดนะครับ message ก็เป็น error message ส่ง error message เข้าไป view controller ก็ save ตัวนี้ <coughs> เสร็จแล้วนะครับ ถ้า error ถ้าไม่ error ก็ else ตรงนี้ ไม่ error เนี่ยเราก็เอา ยู อาร์ แอล ออกมา คือส่งอัปโหลดไปสำเร็จละ เราก็จะขอ ยู อาร์ แอล ก็ let download ยู อาร์ แอล นะครับ เท่ากับ fer storage metadata dot download ยู อาร์ แอล นี่ได้แล้วนะคราวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้อันนี้ คราวนี้เราจะใช้ละนะครับ จะเซฟลงไปในตัวตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมไปที่ Firebase ให้ดู เซฟลงไปใน Database อย่างนี้นะครับ ผม refresh ก่อน refresh จะได้เข้าใจนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเรามีเห็นไหมครับ ตรง chit chat ตัว reference เรานะครับ reference ตัว main เรา เราเซฟไว้แต่ละอันเราออกแบบเป็นถ้าล็อกอินเข้ามาเป็น chit chat เนี่ยก็เซฟตรงนี้ ล็อกอินเข้ามา x y z ก็เซฟลงตรงนี้นะครับเนี่ยครับค่าแต่ละค่าก็ว่านไป คราวนี้มันอยู่ที่เราออกแบบนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูอีกแบบนึงจริง ๆ เราจะออกแบบยังไงก็ได้ ผมทำเป็นไอเดียให้ดู แล้วก็เอาไปประยุกต์กันเอาเองนะครับ เราจะใส่เข้าไปอีกอันหนึ่งเลยตรงนี้ ให้เอาไว้เก็บ user ที่ไม่ใช่ สอง อันนี้นะแสดงให้เห็นเฉยๆ ส่วนใครจะประยุกต์ยังไงก็แล้วแต่นะครับคราวนี้เราก็ let ผมก็จะเก็บตัว display name ด้วยนะครับ let display name นะครับ เท่ากับ self dot display name text field นะครับ dot text นี่เอามาจากตัวที่ user ใส่เข้าไป display name แล้วก็ให้ user เก็บใส่ไว้ใน user value เลยเพื่ออัพทีเดียวนะครับ let user value เท่ากับเป็น dictionary นะเวลาจะเซฟเข้าไป แล้วก็ string comma any object นะครับสามเหลี่ยมปิดเท่ากับนะครับ แล้วก็ปีกกาสี่เหลี่ยมนี่ใส่อะไรก็ใส่เข้าไปในนี้เป็น dictionary นะครับ มี key แล้วก็มี value เหมือนเหมือนที่เคยทำนั่นแหละครับ เราก็ให้ ยู ไอ ดี เลย ผมจะใส่เป็น ยู ไอ ดี นะครับ ตัวนี้จริงๆเนี่ยใส่เป็นค่าคงที่ไว้ก็ได้ จะได้เรียกใช้แล้วก็เปลี่ยนทีเดียว แต่คราวนี้เนื่องจากว่าผมขี้เกียจทำนะครับ เอาก็ใส่เป็น string fix ไปเลยแล้วกัน <laughs> เป็น ยู ไอ ดี แบบนี้นะไปเปลี่ยนกันเอาเองนะครับ ก็ส่ง ยู ไอ ดี เข้าไป ต้อง as any object ด้วยนะ comma อยากทำอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมใส่ สาม ค่าพอ ส่งให้รู้ว่า user คนนี้เป็น unique ไอ ดี อะไรนะครับ แล้วก็ส่ง display name เข้าไป ก็ตั้งชื่อ key เป็น display name นะแล้วก็ comma เอ้ย colon โทษครับ ส่ง display name เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ที่เราดึงมาจากไอ้ text field text ตัวนี้เห็นไหมครับ ใส่เครื่องหมายตัวนี้ไปด้วยนะครับ ตกใจไปด้วย มันจะได้ไม่มี optional แล้วก็ as any object comma แล้วก็อีกคีย์ตัวก็ตั้งชื่อว่า user image U R L นะครับ เอาไว้เก็บว่าอ้างอิง U R L ว่าที่มันโหลดเข้าไปใน อัปโหลดไปใน storage ของ Firebase เนี่ยอยู่อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาใช้ละ download U R L นี่ ก็ใส่ download U R L เข้าไปนะครับ dot เปลี่ยนเป็น string ด้วย U R L dot absolute string as any object เสร็จครับ มีแค่นี้เอง ง่ายมากเลย แล้วเราก็ให้อ้างอิง database reference นะครับ จะส่งค่ามาจากข้างนอกก็ได้ หรือว่าจะเรียกใช้ตรงๆ อย่างนี้ก็ได้นะครับ let database reference เท่ากับ for database dot database dot reference แล้วก็ให้ database reference dot child นะเซฟไปที่ส่วนของ user นะครับ folder user slash แล้วก็ back slash เนี่ยแล้วก็อยู่ใน U I D ของใครของมันนะครับ อย่าลืมใส่เครื่องหมายตกใจเข้าไปด้วย ไม่งั้นมันจะเป็น optional ของใครของมัน แล้วก็อัปเดต child value นะครับ ส่ง user value เข้าไปเลยเนี่ยมันก็จะส่งค่า dictionary any object ตรงนี้ทั้งหมดเข้าไป ตรงนี้ user value เห็นไหมครับ แค่นี้เองเสร็จแล้วพอทำเสร็จเราก็ self ปิดปิดหน้าจอนี้นะครับ self navigation controller dot pop view controller animate to set เรียบร้อยนะครับแหมถ้ายังงงอยู่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวทำให้ดูจะได้รู้นะครับ แล้วก็รันเลย รันที่เครื่อง device ผมขอตัดไปที่เครื่อง device ผมนะครับ พอในเครื่อง device ผมเนี่ย เราก็กดปุ่มใหม่นะครับที่เราทำได้ภาพละ กด capture photo ครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อ สมมุติถ้าไม่ใส่ก่อน เราเซฟเลย กดเซฟนะครับมันก็จะรายงาน error ว่าให้ใส่รูปแล้วก็ระบุชื่อให้ครบที่เราทำเมื่อกี้ คราวนี้ก็ใส่ชื่อเข้าไป เป็นนิทิศ เสร็จแล้วก็เซฟ ถ้าเซฟเสร็จมันจะกลับไปปิดหน้าจอนี้นะครับ เนี่ยเรียบร้อยแสดงว่าเซฟเสร็จแล้วนะครับ ขอตัดไปที่ตัวโปรแกรม กลับมาที่หน้า source code เรานะครับ เราก็จะเห็น อ่าอันนี้ใส่เป็นมันมัน warning นะครับ เปลี่ยนจากตัวเครื่องหมาย question mark เป็น ตกใจ compile ใหม่ เสร็จละ เราก็จะกลับไปที่ไปดูผลงานเราที่ Safari นะครับ Firebase ไปดูตรง storage ก่อน นะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจ ตรงนี้เห็นไหมครับ เราอัปโหลดไปในโฟลเดอร์ user image เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาใน user image กดเข้าไปดู เห็นไหมครับ แล้วก็เซฟไปในชื่อ unique ไอ ดี ของของ user คนนี้เลยนะครับ ก็คือ chitchat at google com ที่เราล็อกอินเข้ามานะครับ เป็น unique ไอ ดี ได้ได้ค่านี้ออกมา .jpeg เห็นไหมครับ กดเข้าไปดู นะก็จะเห็นไฟล์ location เนี่ย ก็ดาวน์โหลด ยู อาร์ แอล เหมือนเดิมนะครับ ลอง copy ออกมา แล้วลองดูว่าภาพนี้ใช่ไหม วางนะครับ ภาพที่เราโหลดไปเมื่อกี้ เห็นไหมครับ ง่ายๆแบบนี้ จากนั้นก็ไปดูที่ database ที่เราเซฟเพิ่มนะครับ จะได้ user ที่เราเพิ่มมาเห็นไหมครับ เราสามารถ fix เข้าไปเลย นะ เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ตัว auto gen ไอ ดี ออกมานะครับ อันนี้เราระบุได้เองเห็นไหมครับ เราก็บอกมันว่าให้ใส่ไปใน user ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่เห็นไหมครับ ใส่ไปใน user แล้วก็ ใน user ไอ ดี อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถึงจะอัปเดต child value เข้าไปในนี้ นะก็จะเห็น นะครับ user แล้วก็ unique ไอ ดี ของแต่ละของแต่ละคนนะครับ ก็ใส่เข้าไป สาม อันเนี่ยครับ เหมือนที่เราทำ ยู ไอ ดี display name กับ user image ยู อาร์ แอล นะ ยู ไอ ดี display name กับ user image ยู อาร์ แอล นะครับ เก็บไว้แบบนี้ อยู่ที่เราออกแบบว่าออกแบบยังไงก็ได้นะพอเสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้เราจะลองดูแล้วก็ลอง copy ได้เลย เห็นไม่ครบแฮะเดี๋ยวนะ อ่า นี่ครับ copy ลากลอง copy ดูนะครับ มันจะอันเดียวกัน copy แล้วก็ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ วาง paste เห็นไหมครับ ก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ โอเคนะครับ พอจะเข้าใจนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้ ถ้าเรามีหลายคนเนี่ย มันก็จะเซฟเรียงลงมา ก็อยู่ใน user แล้วถ้าเราล็อกอินด้วย xyz ออกมา มันก็จะได้ตัวนี้ออกมาอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับ unique ไอ ดี ของ xyz แล้วก็ข้างในเป็น display name ยู ไอ ดี ก็ว่าไปนะครับ กี่คนก็เก็บแบบนี้ นะเก็บลงไปในส่วนนี้นะ อยู่ที่เราออกแบบ Firebase เลยว่าเราจะทำงานยังไง พอจะเข้าใจนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเทคซอฟต์แวร์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอเทคซอฟต์แวร์ ทีเอช หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้